มีพุทธภาษิตบทหนึ่งที่ เคยผ่านตาพวกเรา เพราะว่าเคย สวดหรือสาธยาย มา สองสามครั้งแล้วนะในพรรษาเนี้ย ก็คือภาษิตที่ว่า หญ้าคา ที่จับไม่ดีย่อมบาดมือฉันใด ความเป็นสมณะ ถ้าปฏิบัติไม่ถูกนะก็ฉุดลงไปนรกฉันนั้น พุทธภาษิตสั้นๆนี้น่าพิจารณานะ ของที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอย่างเช่นยาคาเนี่ยถ้า จับไม่ถูกนะ จับไม่ดี มันก็ บาดมือเราได้ แม้แต่ของที่ดีๆอย่างเช่นความเป็นพระความเป็นสมณะ ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้องก็เกิดผลเสีย ยาคาจับไม่ดีบาดมือเนี่ยอันนี้หลายคนคงมีประสบการณ์แล้วนะ ก็ไม่ไม่ต้องอธิบาย แต่ว่าความเป็นสมณะเนี่ยนะ ถ้าปฏิบัติไม่ถูกเนี่ยฉุดลงไปนรก มันหมายความว่ายังไงนะ ก็เช่นว่า พอ มาบวชเป็นพระแล้วนะ มี ผ้าเหลืองห่มคลุมร่างกาย คนก็กราบไหว้ แล้วถ้า บวชไปนานๆมีลาภสักการะตามมาเพราะคนศรัทธา อันนี้ถ้าเกิดว่าไปหลงติดในลาภสักการะนะ ก็อาจจะทำให้ประมาท อย่างน้อยๆคือว่า ไม่ใส่ใจในการศึกษาปฏิบัติ ก็ทำให้เนินช้านะต่อการพ้นทุกข์ แต่ถ้ามันเสียหายยิ่งกว่านั้นคือไปยึดติดนะไปหลงไหลในลาภสักการะ ก็กลายเป็นว่า อาจจะใช้ความเป็นพระนั้นเนี่ยเพื่อ แสวงหาลาภสักการะมากขึ้น ก็ทำให้ จิตใจก็ตกต่ำยับแย่นะเพราะว่าความโลภก็ เพิ่มพูนมากขึ้น หรือว่าพอมีลาภสักการะแล้วก็อยู่สบายนะ ไม่สนใจฝึกฝนพัฒนาตนนะ อันนี้ก็เรียกว่าเกิดความประมาท หรือว่าพอมีคนกราบไหว้แล้วก็เกิดความหลงตัวลืมตน นะ เกิดทิฏฐิมานะมากขึ้น บางทีก็ อาจจะ ถึงขั้นว่านะทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะทิฏฐิความเห็น อย่างพระสงฆ์ในกรุงโกสัมพีเนี่ย สมัยพุทธกาลเนี่ย พระสงฆ์ฝ่ายธรรมกถึกนะคือฝ่ายที่ มีความรู้ด้านปริยัติ แล้วก็เก่งในการแสดงธรรมกับพระสงฆ์ฝ่ายวินัยธร คือที่พระที่เคร่งวินัยก็ทะเลาะกันขัดแย้งกัน เพราะต่างฝ่ายต่างก็ถือว่าตัวถูกนะ ขัดแย้งกันขนาดว่าพระพุทธเจ้ามาห้ามก็ไม่ฟัง นะ จนญาติโยมเขาสายสายหน้าสายหัวว่า พอเป็นพระแล้วประกาศ นับถือพระเจ้าเป็นครูบาอาจารย์แต่ว่าพระองค์มา มาห้ามมาตักเตือนให้ปณิประนอม ให้เลิกถือทิฏฐิมานะก็ไม่ยอม จนกระทั่งพระองค์ก็ต้องเสด็จ นะปีกหลีกเล่นไปป่าเลไล อันนี้ก็ ไม่ใช่พระเหล่านี้ไม่ดีนะก็เป็นคนดีทั้งนั้นแหละแต่ว่าความยึดติด นะในทิฏฐิจนเกิดมานะ ก็ทำให้เกิด เรียกว่ารอยรอยด่างนะในวงการสงฆ์สมัยพุทธกาล อันนี้เป็นตัวอย่างว่า ไอ้ความเป็นพระเนี่ยถ้าแม้มันจะดีแต่ว่าถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้อง มันก็ทำให้เกิดผลเสีย นะ แต่ผลเสียนี้อาจจะไม่ถึงขั้นทำให้ลงนรกนะ แต่ถ้าเกิดว่าไป ไปติดในลาภสักการะแล้วก็พยายาม หาทาง ใช้วิธีคดโกงหลอกลวงเพื่อให้มีลาภสักการะมากขึ้น นะเพื่อได้เป็นใหญ่เป็นโต นะเป็นที่นับหน้าถือตา มีสมณศักดิ์สูงเนี่ยก็ ทำให้เกิดปัญหาได้ หรือว่าเกิดพลาดท่าเสียทีนะไปทำชั่วผิดศีลเนี่ย ก็ก็มีนะ พระที่มาปฏิบัติเพราะ มีศรัทธาในพระศาสนา แต่ว่าสุดท้ายลงเอยด้วยการผิดศีล นะ บางทีไป ไปลักขโมยนะคดโกงหรือแม้แต่ไปฆ่าคน นะ อันนี้ก็มันก็เคยมี เรื่องราวมา เยอะแล้วนะ อันนี้ก็เรียกว่าความเป็นพระถ้าปฏิบัติไม่ดีเนี่ยก็ฉุดลงไปนรกนะ ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้นะมันมีไอ้สิ่งดีๆเนี่ยถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็เกิดผลเสียได้ทั้งนั้นแหละ อาหารเนี่ยมีประโยชน์นะ แต่ถ้าเรากินไม่รู้จักพอนะ มันก็ทำให้ เกิดโรคเกิดภัยทำให้เกิดโรคอ้วน นะหรือว่า อาจทำให้ติดคอถึงกับตายได้นะ ของดีเนี่ยไม่ใช่ว่า จะจะเกี่ยวข้องยังไงกับมันก็ได้นะ มันต้องรู้เราต้องรู้จักเกี่ยวข้องให้ถูกนะ แม้แต่ธรรมะเนี่ยนะธรรมะเนี่ยการศึกษาธรรมเนี่ย ก็ถือว่าเป็นของดีนะ ธรรมะเป็นสิ่งต้องศึกษาแต่ถ้าศึกษาไม่ถูกนะมันเกิดผลเสียนะ พุทธเจ้าเคยตรัสว่าธรรมะเนี่ยเปรียบเป็นงูนะ เราเคยแต่ได้ยินคำว่าคำพูดว่า เงินเนี่ยเปรียบเหมือนอสรพิษนะ แต่ว่าในบางที่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการศึกษาธรรมะเนี่ยก็เหมือนการจับงู นะ ถ้าจับงูถ้าจับงูไม่เป็นไปจับงูที่ขนดหางมันไปจับงูที่หางมันมันก็แหวงกัด จะจับงูก็ต้องจับให้เป็นคือจับที่คอมันนะที่หัวมันเป็นต้นนะ อันนี้พระเจ้าเปรียบเหมือนว่าการศึกษาธรรมเนี่ยนะถ้าศึกษาไม่ดีศึกษาไม่ถูกเช่น ศึกษาธรรมะเพื่อจะได้ ไปยกตนข่มท่าน เพื่อจะได้ ให้คนยกย่องสรรเสริญหรือว่าเพื่อ คนจะได้ไม่ว่ากล่าวนะ หรือมามาดูถูกเหยียดหยามเราเนี่ย อันนี้พระเจ้าถือว่าเป็นการศึกษาธรรมที่เปรียบเหมือนกับ จับงูที่หางนะ ก็โดนมัน แว้งกัดได้ นะขนาดธรรมะนะ ก็ต้องศึกษาให้เป็นนะศึกษาไม่เป็นเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดกิเลสตัณหาเกิดทิฏฐิมานะก็มีเยอะนะ อันนี้ก็มัน มันก็เป็นกับคนที่เรียนความรู้ทางโลกมานะคนที่เรียนความรู้ทางโลกมาเนี่ยความรู้มันดีนะ ความรู้มันทำให้เราฉลาดขึ้นทำให้เรา มันน่าจะทำให้เราเนี่ยมีหูตากว้างไกล แต่บ่อยครั้งเนี่ยคนที่เรียนมากๆเนี่ย ก็ เกิดความหลงตัวว่าเนี่ยฉันเป็นคู่เป็นคนมีการศึกษาสูง นะ ก็เลย ดูถูกคนที่เรียนมาน้อย นะถ้าไม่จบปริญญาตรีหรือว่า คนที่จบปริญญาเอกนะเจอคนที่จบปริญญาตรีก็ดูถูกเขา คนที่จบปริญญาเอกนะ เจอคนที่ไม่จบปริญญาเลยก็ ไปดูถูกเขานะ เขาพูดอะไรไปก็ไม่ฟังอันนี้ก็ทำให้จิตใจคับแคบ นะ การศึกษาเนี่ยแทนที่ไม่ทำให้เกิดความรู้หูตากว้างไกลก็กลายเป็นทำให้จิตใจคับแคบ นะ อันนี้ก็เกิดขึ้นนะกับคนจำนวนมาก การศึกษาทางธรรมก็เหมือนกันนะหรือว่า ธรรมะเนี่ย นะต้องศึกษาให้เป็นเกี่ยวข้องให้ถูกนะ ความดีก็เหมือนกันนะความดีเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันดีในตัวมันเองนะมันอยู่ที่ว่า เราจะเกี่ยวข้องกับความดีอย่างไร เช่นถ้าเรายึดติดในความดีเนี่ยนะยึดติดถือมั่นในความดีก็อาจจะทำให้เกิดความหลงตัวลืมตนได้ หรือทำให้จิตใจคับแคบ นะ ทุกคนอื่นจะต้องดีเหมือนเราหรือว่าดีอย่างที่เราคิด พอเขาไม่ดีอย่างที่เราคิด นะ หรือ อ่า ไม่ดีตามที่เราเข้าใจเนี่ยเราก็ไม่ชอบเขา นะ ความขัดแย้งบ่อยครั้งเกิดขึ้นก็เพราะว่าความติดดีนี่แหละนะ พ่อแม่ก็อาจจะทะเลาะกับ หรือไม่พอใจลูกเพราะว่าลูกเนี่ยไม่ดีอย่างที่พ่อแม่ เป็นหรืออย่างที่พ่อแม่คาดหวัง พ่อแม่เป็นคนธรรมะธรรมโมนะแต่ลูกนี่ไม่สนใจวัดวาอารามนะบางทีลูกอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งไม่เลยเกเรนะแต่ว่า พ่อแม่ก็เสียใจแล้วก็รู้สึกว่า ลูกนี่ทำความอับอาย นะให้กับ พ่อแม่ก็มี มีคนหนึ่งนะเป็น อ่าเป็นคนเป็นนักปฏิบัติธรรมนะ เป็นเป็นโยมผู้หญิง ก็เป็นที่รู้จักนะกว้างขวางในแวดวงนักปฏิบัติธรรม เพราะเธอก็ ใส่ใจในการปฏิบัติ เรื่องศีลก็เคร่งครัด วันหนึ่งทราบว่ามาพบว่าลูกสาวเนี่ย ท้องโดยที่ ยังไม่ได้แต่งงานนะ ก็โกรธมากเลยนะ แล้วก็ รู้สึกเสียเสียหน้ามากนะ ถ้าเกิดใครๆรู้ว่าลูกสาวเนี่ยท้องนะ โดยที่ยังไม่แต่งงานเนี่ย จะทำให้แกเนี่ยนะ เป็นที่เสียหน้านะในหมู่แวดวง นักปฏิบัติธรรม แกทำยังไงเนี่ยแกบังคับลูกให้ไปทำแท้ง นักปฏิบัติธรรมนะ บังคับลูกให้ทำแท้งเพราะกลัวว่าถ้าลูกคลอดมา ลูกท้องแล้วคลอดมานี่จะเสียหน้าเสียชื่อเสียงแก ไอ้ความเป็นนักปฏิบัติธรรมของฉันก็จะป่นปี้หมดนะ มีที่ไหน นะ แม่ปฏิบัติธรรมแต่ปล่อยให้ลูกนะ อ่ามั่วเซ็กเนี่ยนะหรือว่า ปล่อยปละละเลยจนลูกท้องนะไม่แต่งงานผิดประเพณี บังคับให้ลูกเนี่ยทำแท้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยยุงก็ไม่ตบนะ แต่จะให้ลูกเนี่ยทำแท้ง ก็คืออยากจะฆ่าล้างตัวอย่างดีให้แกมีสตินะ แกมีสติแกก็ ฉุกคิดได้ทีเอ้ยนี่เรา มดยุงเราไม่ตบนะแต่เราจะ บังคับให้ฆ่าหลานในท้องเหรอ อดีที่ไม่ทำนะแต่ว่าไอ้ความคิดแรกเนี่ยมันเกิดจากความที่ติดดีไงนะ ว่าลูกสาวนี่นะผิดธรรมประพฤติผิดประเพณีนะ แล้วก็ กลัวว่าพฤติกรรมของลูกสาวจะทำให้ตัวเองเนี่ยเสียชื่อเสียงในฐานะนักปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เรียกว่าติดดีนะหรือว่าติดผลแห่งความดีได้เหมือนกัน ความติดดีบางครั้งเนี่ยก็ทำให้ผู้คนทำร้ายกัน นะเพราะว่า คนอื่นมันไม่ดีเหมือนเราหรือไม่ดีอย่างที่เราคิด นะ ที่เกิดสงครามก่อการร้ายกันเนี่ยนะ ไอ้คนที่เป็นผู้ก่อการร้ายนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เคร่งศาสนานะ เป็นเคร่งศาสนา อาจจะ ทำละหมาดนี่วันละห้าเวลาเคร่งครัดนะ แต่ว่าทนไม่ได้ที่เห็น คนผู้คนในสังคมนะ หมกมุ่นในกามสุขเป็นพวกวัตถุนิยมนะ อยากจะ กวาดล้างคนเหล่านี้นะเพราะว่าทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับพระประสงค์ของพระเจ้านะต้องกำจัดต้องกวาดล้างมาให้หมดนะ อันนี้ก็ นำไปสู่การก่อการร้ายการฆ่าฟันผู้คนมาก ในนามของพระเจ้าในนามของความดี คนเรานี่บ่อยครั้งนี่ก็ ทำชั่วในนามของความดีนะมีตัวอย่างเยอะมาก อันนี้เพราะติดดี หรือว่าติดดีอย่างอ่อนคือว่า ทำดีแล้วเนี่ยไม่มีคนเห็นทำดีแล้ว ไม่มีคนยกย่อง ทำดีแล้วไม่มีคนสรรเสริญ นะ ก็เลยไม่ทำดีซะเลยนะเลิกเลย กลับมาทำชั่วนะเพราะว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ไอ้แบบนี้ก็มีนะ อันนี้เพราะว่าติดดี อาจารย์พุทธทาสจะบอกว่าเนี่ยระวังนะอย่าให้ความดีมันกัดเจ้าของ นะทำความดีแต่ว่าคนทำความดีนั้นกลับทุกข์หรือว่ากลับทำชั่วก็มีเยอะ นะเพราะอะไรนะไม่ใช่เพราะความดีมันไม่ดีนะแต่เพราะว่าเกี่ยวข้องกับความดีไม่ถูก คือไปยึดติดถือมั่นนะ พระเจ้าเคยตรัสนะสอนพระนันทิยะพระนันทิยะนี่ภายหลังเป็นพระอรหันต์ พระเจ้าสอนพระนันทิยะว่า ผลแห่งความดีเนี่ยย่อมเป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณา แล้วหลงไหลยึดติดในสิ่งนั้นจนกระทั่งประมาทมัวเมา ผลแห่งความดีเช่นอะไรนะก็เช่น ลาภสักการะความชื่นชมสรรเสริญคนทำทำความดีแล้วเนี่ยก็จะมีคนยกย่อง นะถ้าเป็นพระก็มีคนศรัทธา นะเอาปัจจัยสี่มาถวายมีลาภสักการะมากมาย อันนี้ผลแห่งความดี เมื่อได้มาแล้วเนี่ยนะ ต้องเกี่ยวข้องกับมันให้ถูกก็คือมันก็คือพิจารณาว่า ไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันไม่เที่ยงนะมัน มาเพียงแค่ชั่วคราวแล้วมันก็มีโทษ ถ้าไปยึดติดถือมั่นมันเมื่อไหร่ก็เหมือนกับ ปลานี่นะที่ที่ไปงับเหยื่อ ปลาเนี่ยมันเห็นเหยื่อมันก็งับนะ โดยหารู้ไหมว่าในเหยื่อนั้นมันมีเบ็ดซ่อนอยู่ ลาภสักการะเนี่ยเป็นเหมือนเหยื่อนะ ที่มันมีเบ็ดซ่อนอยู่ งั้นถ้าเกิดว่าไปงับนะไปงับเหยื่อเข้าก็โดนเบ็ดทิ่มปาก ติดเบ็ดไปนะ ลาภสักการะก็มีโทษแบบนั้นเหมือนกัน มันเป็นเหยื่อ ของมารมันมีเหยื่อของมารที่ซ่อนอยู่ นั้นจึงต้องพิจารณานะ ก็คือเห็นโทษของมันด้วยไม่ไปยึดติดถือมั่นกับมัน ไอ้ได้มาก็ดีแล้วนะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ แต่ส่วนใหญ่พอได้มาแล้วเนี่ย แทนที่เราจะใช้มันนะมันกลับใช้เราเพราะว่าไปยึดติดถือมั่นนะจนกระทั่งมัน มีอำนาจเหนือเรา สรุปก็คือว่าสิ่งดีๆเนี่ยนะ มันเหมือนเหมือนเป็นดาบสองคมนะ ต้องใช้มันให้เป็น นะไม่ใช่ว่าพอเห็นว่ามันดีแล้วก็เลย ใช้โดยไม่พิจารณาหรือว่าเสพบริโภคโดยไม่พิจารณาก็อาจจะเป็นโทษได้ นะ อันนี้นะ มันก็เช่นเดียวกับสิ่งที่มันเป็นโทษนะสิ่งที่ไม่ดีนะ สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยถ้าเราใช้เป็นใช้ถูกนะมันก็เป็นของดีได้นะ นะคำต่อว่าด่าทอเนี่ยนะ ถ้าหากว่าเกี่ยวข้องกับมันให้เป็นนะเออมันก็เป็นประโยชน์ มันก็เป็นเครื่องฝึกใจเราให้ อดทนเข้มแข็งหรือว่าเป็นเครื่องสอนใจเราให้เห็นว่า ให้รู้จักเรื่องโลกธรรมแปดนะว่า คำชื่นชมกับ คำสรรเสริญเนี่ยมันมาพร้อมกับคำติฉินนินทาต่อว่าด่าทอ ถ้าเราไปเพลิดเพลินกับคำ ชื่นชมสรรเสริญพอเจอคำต่อว่าด่าทอก็เป็นทุกข์ได้ แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักมองนะไอ้คำต่อว่าด่าทอมันก็สอนธรรมให้กับเรา หรืออย่างน้อยๆมันก็ทำให้เราเห็นว่าเรามีข้อบกพร่องผิดพลาดยังไงบ้างที่ต้องแก้ไข นะ ความล้มเหลวหรืออุปสรรคเนี่ยซึ่งใครๆไม่ชอบ มันก็ดีนะถ้าเรามองให้มันเป็นนะก็คือว่าหาบทเรียนจากความล้มเหลว นะ เอาผิดเป็นครูนะนะ อันนี้รวมถึงการการทำอะไรที่ผิดพลาดด้วยนะ แทนที่เราจะเอาแต่ตีอกชกหัวกุ้มอกกุ้มใจหรือว่ากลดา ตัวเองนะเออเราก็มามองว่า มันสอนอะไรเรามันทำให้เราเนี่ย เอ่อ เห็นข้อผิดพลาดที่จะต้องแก้ไขนี่เรียกว่าเอาผิดเป็นครู ผิดก็มีประโยชน์นะถ้ารู้จักเอามาเป็นครู นะ ความล้มเหลวหรือว่าความตกต่ำย่ำแย่ก็มีประโยชน์นะ ถ้าเรารู้จักมอง นะ อย่างเมื่อตอนนี้เนี่ยวันสองวันนี้เนี่ย นักกอล์ฟสาวไทยนี่นะ ก็สร้างชื่ออีกแล้วนะโปรเมนะเอริยา เอริยานี่นะถึงแม้ไม่ได้เหรียญทองโอลิมปิกนะแต่ว่า เขาก็ประสบความสำเร็จมากนะในช่วงปีนี้ ได้แชมป์มาเป็นครั้งที่ห้าแล้วในปีนี้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะว่า สามปีก่อนหน้านี้เขาชีวิตเขา ชีวิตการเป็นนักกีฬาเขาแย่มากนะ เกือบจะได้แชมป์แล้วก็ความเป็นแชมป์ก็หลุดลอยไปสองครั้ง ระหว่างนั้นก็ อ่า ก็ การเล่นก็ตกต่ำนะ เรียกว่า คะแนนนี่ดิ่งลงไปเลย แต่ว่ามันกลับเป็นข้อดีนะเพราะว่ามันทำให้เขารู้ว่า เขามีข้อบกพร่องผิดพลาดตรงไหน ก็เอามาแก้มือนะเอามาแก้ปรับปรุงตัวเองจนกระทั่ง ในที่สุดก็สามารถที่จะเป็นแชมป์ได้ เขาพูดน่าสนใจบอกว่า โชคดีนะที่เขาประสบความ ล้มเหลวนะในช่วงสามปีที่ผ่านมา โชคดีไงบอกว่าคนเราเนี่ยนะมันต้องมีช่วงหนึ่งของชีวิตที่ ตกต่ำนะหรือว่าประสบความล้มเหลว เรียกว่าดำดิ่งไปเลย แต่ว่าเขาโชคดีที่ มันเกิดขึ้นกับเขาในขณะที่เขาอายุยังน้อยทำให้เขามีเวลาที่จะ ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็สามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคได้ นี่ถ้าเขาไม่ประสบความล้มเหลวไม่เจออุปสรรค ในช่วงสามปีที่ผ่านมาก็อาจจะ ฝีมือเขาอาจจะไม่ดีขนาดนี้ก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เรื่องของฝีมือการการเล่นหรือว่าการทำใจให้มั่นคงไม่หวั่นไหว สิ่งแย่ๆเนี่ยนะ ความพลัดพรากสูญเสีย ความเจ็บป่วยซึ่งใครๆก็ไม่ชอบนะ ทางพระเรียกว่าเป็นโลกเป็นอนิถารมณ์เป็นโลกธรรมฝ่ายลบ นะ ถ้าเกี่ยวข้องกับมันเป็นนะมันมีประโยชน์นะ อะไรก็ตามจะดีหรือไม่มันอยู่ที่ใจเรานะอยู่ที่ว่าเรามองมันอย่างไรหรือใช้มันอย่างไร เคยเล่าไปแล้วนะความเครียดนะความเครียดใครๆก็ไม่ชอบ นะแต่คนที่มองความเครียดในแง่ดีนะ ความเครียดมีประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนมีประโยชน์ต่อการทำงาน นะหรือว่าอาจจะมีประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมด้วย ไอ้ที่มันเป็นปัญหาเพราะว่าคนเนี่ยรู้สึกลบกับความเครียดนะ พอรู้สึกลบกับความเครียดเนี่ยมันก็จะไปบั่นทอนร่างกายมันก็ทำให้การเรียนการทำงานเนี่ยมีปัญหาขลุกขลักไปหมด อันนี้มันเป็นสิ่งที่ เขาเพิ่งค้นพบนะว่าจริงๆแล้วความเครียดจะดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ว่ามุมมองของเรา อยู่ที่ว่าเราจะมองมันอย่างไร ถ้าเรามองมันว่าดีมันก็ดีถ้าเรามองว่ามันไม่ดีมันก็ไม่ดี นะ อันนี้มันมีผลต่อร่างกายด้วยนะคนที่มองว่าความเครียดเป็นของดีเนี่ย ร่างกายมันก็จะมีปฏิกิริยาแบบหนึ่ง คนที่มองความเครียดไม่ดีเนี่ยร่างกายก็มีปฏิกิริยาอีกแบบหนึ่ง ความเจ็บป่วยนะ ถ้าถ้าถ้าใช้มันไม่เป็นนะมันก็บั่นทอนนะบั่นทอนทั้งจิตใจ แล้วก็ร่างกายไม่ใช่แค่ป่วยกายป่วยใจด้วย แต่ว่าถ้า รู้จักใช้มันนะ มองมาให้เป็นเออมันก็สอนนะว่า เราต้องดูแลสุขภาพอย่างไรอันนี้เป็นสัญญาณเตือนว่าเรา นอนน้อยไป เรากินอาหารไม่ถูกต้องเราใช้ชีวิตไม่สมดุลนะ มันเป็นสัญญาณเตือนนะ อยู่ที่ว่าเราจะมองอย่างไรหรือว่ามันก็สอนเราเรื่อง อ่าความไม่เที่ยงของสังขาร นะ อาจารย์พุทธทาสบอกว่าเนี่ยป่วยทุกทีก็ให้ฉลาดทุกทีนะ ความป่วยเนี่ยมันสามารถจะเตือนให้เราฉลาดได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะ พอป่วยแล้วก็เอาแต่กุ้มอกกุ้มใจนะ แทนที่จะใช้ความป่วยเป็นประโยชน์ก็โดนความปวดความป่วยมาเล่นงานเอา นะ งั้นถ้ามองเป็นนะเออก็จะบอกว่าขอบคุณนะ ขอบคุณมะเร็งโชคดีที่เป็นมะเร็ง ของของที่มันแย่เนี่ยนะ ถ้าเราใช้มันให้เป็นมองมันให้ถูกเนี่ยมันกลับเป็นของดีนะ แม้แต่เวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีความโกรธเกิดขึ้นมีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมีความเครียดเกิดขึ้น ถ้ามัน มันความโกรธนี่ดีนะถ้าเราถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราเห็นมัน นะ เกิดขึ้นแล้วเราเห็นมันเออ นะ สติเราก็จะเจริญงอกงามมากขึ้น นะความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นอ่ะ ถ้ามัน มันดีนะถ้า มันเกิดแล้วเราเห็นมัน แต่ถ้า มันเกิดขึ้นเราไม่เห็นมันนะเราก็ไปเป็นมันนะแย่ และไม่ใช่ไม่ใช่แต่เฉพาะความโกรธนะแม้กระทั่งความสงบ หรือว่าความยินดี เกิดขึ้นแล้วเราไม่เห็นมันนะ หลงเข้าไปในความสงบหลงเข้าไปในความยินดี อย่างนี้ก็ไม่ดีนะ นะสิ่งใดก็ตามเนี่ยไม่ว่าเกิดขึ้นนอกตัวเราเกิดขึ้นกับเราหรือเกิดขึ้นในใจเรา นะ มันจะดีหรือไม่อยู่ที่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร สิ่งแย่ๆที่ใครไม่ชอบที่เขาเรียกว่าเป็นอกุศล ถ้าเราเกี่ยวข้องกับมันถูกเป็นของดี มีคนนึงก็พูดไว้น่าสนใจว่าเนี่ย อารมณ์เนี่ย มันไม่มีคำว่าอกุศลหรือกุศลนะ อารมณ์ทั้งหลายเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร ถ้าเราเกี่ยวข้องกับมันเป็นมันก็เป็นกุศลนะ ถ้าเราเกี่ยวข้องกับมันไม่เป็นมันก็เป็นอกุศล นะ อย่างเช่นความสงบถ้าเราเกี่ยวข้องไม่เป็นเนี่ยมันกลายเป็นโทษ ทำให้เราหลงในติดสงบมากขึ้น ติดสงบนี่ไม่ดีนะสำหรับการปฏิบัติธรรม แต่มีความโกรธมีความหงุดหงิดแล้วเออเห็นมันมีความเครียดเห็นมันอ่ะอย่างนี้ดี ความทุกข์ก็เหมือนกันนะความทุกข์เนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วเออเห็นมัน ไอ้ที่มันเป็นปัญหาเพราะเข้าไปเป็นนะ ครูบาอาจารย์บอกว่าทุกข์เนี่ยมีไว้เห็นไม่ใช่ มีไว้ให้เข้าไปเป็น ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับมันไม่ถูกนะก็เลยโดนความทุกข์เล่นงาน แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับมันถูกนะความทุกข์ก็เป็นครูความทุกข์ก็เป็นอาจารย์ ความทุกข์ก็สอนเราให้ ให้ ฝึกเราให้เข้มแข็งสอนให้เรา สอนเราให้มีปัญญานะ เข้าใจธรรมะมากขึ้น สรุปก็คือว่า สิ่งต่างๆเนี่ย มันจะดีหรือชั่วเนี่ยนะ หรือจะดีหรือร้ายเนี่ย มันอยู่ที่เรานะ อยู่ที่เราว่าเราจะมองมันยังไงหรือใช้มันอย่างไรนะ ถ้าเรามองไม่เป็นใช้ไม่ถูกนะปฏิบัติไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็เกิดผลเสียอย่างความเป็นสมณะหรือว่าความดี นะ แต่ถ้าหากว่าเราเกี่ยวข้องกับมันเป็นใช้มันถูกแม้กระทั่งความทุกข์ความโกรธความเจ็บป่วยความพลัดพรากสูญเสีย เป็นเป็นประโยชน์ มันก็เหมือนกับขี้นะขี้หรือขยะเนี่ย นะ ถ้ามากองไว้หน้าบ้านเนี่ย มันแย่ แต่ถ้าเอาไปไว้ในสวนนะมันกลายเป็นดีไป ทุกอย่างเนี่ยนะ มันรู้แล้วแต่มีทั้งดีและเสีย อยู่ที่ว่าเราจะมองหรือใช้มันอย่างไร อันนี้เราพูดถึงเฉพาะสิ่งต่างๆนะ ซึ่งจะเป็นบวกหรือลบก็ตาม เราไม่พูดเรื่องการทำชั่วนะเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจเอ้ยงั้นต้องทำชั่วดีกว่าทำชั่วแล้ว วางใจถูกต้องมันกลายเป็นดีอันนี้ไม่เกี่ยวนะ ไอ้เรื่องการทำชั่วทำยังไงก็เกิดโทษทั้งนั้นแหละนะกรรมชั่ว นะย่อมส่งผลนะ หรือวิบากเนี่ยเป็นชั่วอยู่เสมอ แต่ทำไปแล้วเนี่ยนะ เอามาเตือนใจ อันนี้เป็นของดี พระเจ้าอโศกเนี่ยที่หันมาสมาทานพุทธศาสนาเพราะ เคยทำชั่วมานะทำชั่วคือทำสงคราม นะทำสงครามเพื่อที่จะขยายอาณาจักร ก่อนที่จะขยายอาณาจักรก็ไป ไปยึดอำนาจนะฆ่าพี่น้องนะตามตำนานว่าฆ่าน้องฆ่าพี่ที่ ที่จะมาแย่งชิงบัลลังก์หรือว่าอยู่ในข่ายที่จะได้เป็นกษัตริย์เนี่ยฆ่าหมดเลย พอได้เป็นกษัตริย์ก็ก่อสงครามมากมายฆ่าผู้คนจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะเกิดความสลดสังเวช เกิดความสลดสังเวชก็ทำให้หันมาเข้าหาพุทธศาสนา นะ อันนี้ก็เรียกว่า เอาผิด ใช้ เอาผิดเป็นครูนะ ใช้ความผิดพลาดเนี่ยให้เป็นประโยชน์ นะความผิดพลาดเนี่ยมันสามารถจะ ทำให้ เข้าหาธรรมะได้หรือความชั่วเนี่ยมันสามารถจะส่งผลให้หันมาเข้าหาธรรมะได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่า ทำชั่วแล้วเนี่ยทำชั่วแล้วเนี่ยถึงค่อยมา ค่อยมาทำความดีอันนี้มันคนละเรื่องกันนะ เพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยอย่าเพิ่งไป แม้มันจะไม่ดีนะก็อย่าเพิ่งไปตีอกชกหัว อย่าไปคิดว่า ซวยหรือมีเคราะห์นะ ตั้งสติให้ดีแล้วก็รู้จักใช้มันให้เป็นประโยชน์ มันก็สามารถจะเป็นคุณกับเราได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คำนี้พูดกันเท่านี้นะกราบพระ